เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่สอง การเขียนโปรแกรมเพื่อการแก้ปัญหา ตอนที่สี่ การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch ครูผู้สอน นายพัฒนพล พอสำราญ โรงเรียนชินนุกูลวิทยา วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ของโรงเรียนชินนุกูลวิทยาในการเรียนการสอนออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำ ลอกเลียนแบบ หารายได้แต่เพียงอย่างใด ซึ่งเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ วงเล็บ พว และสื่อการเรียนรู้ในวันนี้คือเว็บไซต์ scratch dot mit dot edu ผู้จัดทำ นายพัฒนพล พสำราญ ผู้โรงเรียนชินนุกูลวิทยา อ่านักเรียนครับ เราก็เข้าสู่ อ่าช่วงตอนที่สี่นะ การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่หกสิบสี่ ตามในคลิปนี้เลยนะครับ เห็นไหมอ่าเดี๋ยวพี่ยกรอแป๊บหนึ่ง เปิดหน้าหกสิบสี่นะ เปิดเจอยัง อ่ะเจอแล้วนะ โปรแกรม Scratch นะครับ สามารถนำมาฝึกเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยการออกแบบอัลกอริทึมแล้วนำบล็อกคำสั่งที่เกี่ยวข้องมาวาง เพื่อให้โปรแกรมทำงาน สามารถสร้างโปรแกรมแอนิเมชันและการเขียนโปรแกรมคำนวณได้นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถนำมาทำโครงงานเกมคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยอ่าสำหรับนักเรียนป .หก แล้ว น่าจะคุ้นๆเนาะสำหรับโปรแกรม Scratch ตัวนี้นะครับ เพราะว่าครูยกได้สอนโปรแกรม Scratch ตั้งแต่ป .สี่ ป .ห้า และป .หก ดังนั้นป.ปลายนักเรียนทุกคนได้เรียน Scratch กันอยู่แล้วอ่ะนักเรียนมาเปิดหน้าที่ หกสิบห้า อ่านี่คือชื่อเว็บไซต์นะ เปิดหน้า หกสิบห้า เร็วอ่าหน้า หกสิบห้า เห็นตารางนี้ไหม ตารางอ่าอันนี้คือการบ้านนะครับ การบ้าน ยังไม่ได้เริ่มเรียนเลยมีการบ้านแล้ว การบ้านหน้าที่ หกสิบห้า เห็นไหมครับ ที่ข้างบนเขียนว่า ถามนามสกุล เริ่มต้น ถามชื่อ แสดงนามสกุล แสดงชื่อ จบ อันนี้นักเรียนเอาที่เขียนข้างบนเนี่ยมาใส่ในตารางนี้ ถ่ายรูปและส่งมาทางกลุ่มไลน์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดหน้าที่ หกสิบห้า กัน เอ้หกสิบหก กันต่อดีกว่า หน้าที่ หกสิบหก อ้าว เปิดโปรแกรม Scratch นี่ เปิดโปรแกรม Scratch ตอนนี้เดี๋ยวเราจะครูยกจะมีให้เลือกอยู่สองทางนะครับ ก็คือช่วงแรกก็คือครูยกจะสอนการใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ ตามหนังสือเลย กับช่วงที่สองเปิดโปรแกรม Scratch ผ่านมือถือนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูผ่านคอมพิวเตอร์กันก่อนนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ก่อนอื่น อ่า ตรงนี้เป็นชื่อเว็บไซต์นะ เราพิมพ์ตรงนี้เลย เขาบอกว่าไง นักเรียนเขียนโปรแกรมตัวละครแสดงรับข้อมูลทางคีย์บอร์ดอย่างง่าย โดยปฏิบัติตามขั้นตอน จากนั้นบันทึกผลลงแบบบันทึกเขียนเครื่องหมายถูกนะครับ สองจุดหนึ่ง เปิดโปรแกรม Scratch โดยเข้าสู่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส นะครับ colon อ่า slash slash พิมพ์ไงต่อ scratch s c r a t c h จุด m i t จุด e d u enter อ้าว ทำไมถึงไม่ได้ สังเกตตรงนี้ครูยกคำว่า edu ครูยกเขียนว่าไง rdu เขียนผิดไหม ผิด เราต้องตรวจสอบให้ถูก อ่ะ เมื่อเขียนถูก enter อีกหนึ่งครั้ง เมื่อเราเขียนถูกต้องเรียบร้อย ก็จะเข้าโปรแกรมดังหน้าที่ หกสิบหก เห็นไหมครับ อ่า จากนั้นให้นักเรียนนำเมาส์ไปคลิกที่คำว่า start creating อ่า เอามาคลิก จากนั้นเปิดหน้าที่ หกสิบเจ็ด กันเลย หน้าที่ หกสิบเจ็ด บอกว่าเมื่อเข้าสู่การเริ่มเขียนโปรแกรมจะพบหน้าโปรแกรมดังภาพเหมือนกันไหม คล้ายๆ เผอิญว่าหน้าจอที่ครูยกใช้จอมันใหญ่ ถ้าจอมันเล็กมันจะเป็นประมาณนี้ อืม นี่แหละ อ่ะ จอใหญ่เนาะ จากนั้นทำไงต่อ เปิดหนังสือครับ หน้าที่ หกสิบแปด อ่า เราทำตามหนังสือเลย เพื่อความง่ายในการเรียนรู้นะ เปลี่ยนภาษาโดยใช้เมาส์ไปคลิกตรงนี้ อ่า ใช้เมาส์ไปคลิกตรงนี้ เปลี่ยนเป็นภาษาไทย นะ จากนั้นปิดคำแนะนำและเริ่มเข้าสู่การเขียนโปรแกรม อ่ะ ปิดคำแนะนำ อ่ะ เมื่อปิดไปแล้วหน้าจอก็จะเห็นเหมือนในหนังสือเห็นไหม หน้าที่ หกสิบเก้า นะครับ อ่ะ ในโปรแกรมจะเห็นกลุ่มคำสั่งอยู่ด้านซ้ายสุดนี่ กลุ่มคำสั่งอยู่ด้านซ้ายสุดเห็นไหม เมื่อเลือกกลุ่มคำสั่งแล้วจะพบคำสั่งย่อยๆเปลี่ยนไป อ่า เห็นไหม พื้นที่ตรงกลางนี้เป็นพื้นที่สำหรับการเขียนโปรแกรม ส่วนด้านขวาเป็นพื้นที่การแสดง ตรงนี้เป็นพื้นที่การแสดงนะ ผลการทำงานสำหรับตัวละครที่ใช้ในโปรแกรมจะถูกกำหนดเป็นภาพการ์ตูนที่เป็นรูปแมวนะครับ เริ่มต้นนะ เป็นตัวเริ่มต้น ดังนั้นเราอยากได้ตัวอื่นได้ไหม ได้ เราก็สามารถเพิ่มตรงนี้ไง อ่า เห็นไหม มีหมี มีกล้วย มีค้างคาว มีเยอะแยะเลย อ่ะครูยกย้อนกลับไปก่อนนะ เปิดหนังสือต่อไป หน้าที่ เจ็ดสิบ อ้าว สองจุดสี่ เลือกกลุ่มคำสั่งที่เรียกว่าเหตุการณ์ แล้วนำบล็อกคำสั่งเมื่อคลิกธงเขียวมาไว้ จากนั้นเลือกกลุ่มคำสั่งตรวจจับ อ้าว ตรวจจับอยู่ไหน นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลำดับที่หก ด้านซ้ายมือนะ อ่า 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 ไปตรงที่ว่าถามคุณชื่ออะไร เอามาวางต่อคำว่าเมื่อคลิกนั่นเอง นะ เมื่อโปรแกรมทำงานเมื่อถึงคำสั่งนี้นะ การรอป้อนข้อมูลตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าการรอป้อนข้อมูลนั่นเอง ข้อมูลที่ป้อนเข้าไป มันจะเก็บไว้ไหน อ่า เก็บไว้ดีคำตอบนี่ไงครับ เห็นไหม ถามตอบมันจะมาคู่กันดังนั้น นักเรียนถ้าทำในคอมพิวเตอร์ เอาลากมาก่อนเลย เพื่อจะได้ไม่ลืมเนาะ และทุกๆครั้งที่เราเขียนโปรแกรม เราต้องลากมาคู่กันเสมอ อ่ะ จากนั้นยังไงต่อ สองจุดหก เลือกกลุ่มคำสั่งที่เรียกว่ารูปลักษณ์ อ่า สีสันอาจจะไม่ค่อยเหมือนในหนังสือเนาะ สีในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นสีฟ้าๆออกน้ำเงินม่วงๆ แต่ในหนังสือม่วงเลยนะ ให้เลือกคำว่าสวัสดี สองวินาทีมาวาง แล้วเปลี่ยนคำว่าสวัสดีเป็นสวัสดีครับคุณสวัสดี อ่ะ สวัสดีครับคุณ อ่ะ เมื่อตรงนี้เสร็จทำไงต่อ แล้วนำบล็อกคำสั่งสวัสดีคำพูดสวัสดีมาวางต่ออีก อ้าว เห็นไหมเหมือนในรูปไหม ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีในรูปนะ อ่ะ จากนั้นทำไงต่อ เปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบสองนะครับ หนังสือหน้าเจ็ดสิบสองเขาบอกว่า นี่นำบล็อกคำนี้เห็นไหมคำตอบ ยังไงมันก็ต้องมา มาใส่ในบล็อกคำสั่งที่เขียนว่าพูดสวัสดีปั๊บ ตุบ เห็นไหม จะได้โปรแกรมที่สมบูรณ์แล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาเรามาลองกันเลยดีกว่า วิธีการลองเขียนโปรแกรมนะครับ ทดสอบรันโปรแกรม เอามาไปคลิกที่รูปธงปั๊บ คุณชื่ออะไร อ้าว พัฒนพล ครูหยกชื่อจริงชื่อพัฒนพลนะครับ พัฒนพล อ่า จากนั้นกด enter ปั๊บ สวัสดีครับคุณพัฒนพล เห็นไหม แมวตัวนี้ก็จะมาบอกแล้วนะครับ อ่ะ สองจุดเก้า ปรับปรุงโปรแกรมโดยใช้โปรแกรมถามชื่อ แล้วถามนามสกุล จากนั้นให้แสดงข้อมูลออกมาทั้งหมด ถ้าใครทำในคอมก็แก้ปัญหาข้อที่ สองจุดเก้า ในตรงนี้เลยนะ แล้วก็ถ่ายเมื่อถ่ายเสร็จแล้ว ถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายรูปตรงนี้มาส่งที่ครูหยกในกลุ่มไลน์นะ ในกลุ่มไลน์เนาะ อ่ะ ตอนนี้ในคอมพิวเตอร์ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะครับ ในมือถือ วิธีการใช้มือถือทำยังไง เราไปดูกันเลย
นี่สำหรับวิธีการใช้งานในมือถือนะครับสำหรับนักเรียนหรือผู้ปกครองที่ใช้งานในมือถืออย่างเดียวนะ ไม่มีคอมพิวเตอร์นะอ่ะก่อนอื่นเราเข้าในเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะ เราพิมพ์ไปเลยในหนังสือหน้าที่ หกสิบหก เห็นไหมครับ เปิดโปรแกรม Scratch โดยเข้าที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส อ่ะ เอช ที ที P S นะครับ อ่า colon slash slash แล้วพิมพ์ด้วยว่า scratch อ่า S C R A T C H นะครับ จุด M I T จุด E D U อ่ากด enter ไปเลยนะครับ จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ เหมือนในหนังสือหน้าที่ หกสิบหก นะครับ เห็นไหมครับ อ่า จากนั้นเปิดหนังสือหน้าที่ หกสิบเจ็ด เลย อ่ะ หน้า หกสิบหก เนี่ยเขาบอกว่าให้กด start create อ่ะครูหยกกด start create ครับ อ่ะ เปิดหนังสือหน้า หกสิบเจ็ด เลยนะครับ หนังสือหน้า หกสิบเจ็ด ก็จะบอกว่าเมื่อเข้าสู่การเริ่มเขียนโปรแกรม จะพบหน้าโปรแกรมดังภาพเห็นไหมครับ อ่า เมื่อเห็นตรงนี้นะครับ สังเกตข้างบนที่เป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้าๆนะครับ เราสามารถลูดเลื่อนผ่านตรงนี้ผ่านไปได้นะครับ เพราะว่าหน้าจอโทรศัพท์มันเล็กกว่าคอมพิวเตอร์ ดังนั้นข้อจำกัดจะมีตรงนี้แหละครับ อ่ะ เขาบอกว่าไง เขาบอกว่า อ่ะ หน้าที่ หกสิบเจ็ด นะ หน้าตาเหมือนกันแล้ว เห็นไหม อ่ะ เราเปิดหนังสือที่หน้า หกสิบแปด กันเลย ทำตามหนังสือเลยนะ หน้า หกสิบแปด ให้เปลี่ยนภาษา ในหนังสือบอกว่าคลิกเมาส์ที่ลูกโลก แล้วเลือกภาษาไทย จากนั้นปิดคำแนะนำและเริ่มเข้าสู่การเขียนโปรแกรม อ้าว ตรงนี้ไงครับ ลูกโลก ในมือถือเราเอานิ้วไปกดหนึ่งที แล้วเราก็เลือกภาษาไทย อ่า ในตอนเรียนกับครูยกนะครับ ครูยกไม่แนะนำให้เปลี่ยนภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ตอนนี้เราเรียนออนไลน์ เราทำตามหนังสือไปก่อนละกันนะครับ อ่า จากนั้นยังไงต่อเขาบอกว่าให้ปิด อ่า เมื่อเราเปลี่ยนภาษาไทยแล้วคำแนะนำมันก็จะโดนปิดไปอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า ไงต่อ จะปก จะปรากฏหน้าโปรแกรม Scratch ดังภาพ อ่า เห็นไหมครับ อ่า รายละเอียดตรงนี้เห็นไหมครับ พื้นที่การทำงาน กลุ่มคำสั่ง บล็อกในกลุ่มที่เลือกเห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้เหมือนกันหมดทุกอย่างนะ อ่า ในโปรแกรมนี้จะเห็นว่ากลุ่มคำสั่งจะอยู่ด้านซ้ายมือสุดนะครับ เมื่อเลือกกลุ่มคำสั่งแล้ว อ่า เห็นไหมครับ นี่ เมื่อเลือกกลุ่มคำสั่งแล้ว จะพบคำสั่งย่อยๆ คำสั่งย่อยๆ ก็จะมีขึ้นมาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า พื้นที่ตรงกลางเป็นพื้นที่สำหรับการเขียนโปรแกรม นี่พื้นที่ตรงนี้นะ ส่วนด้านขวา ด้านขวาตรงนี้เป็นพื้นที่การแสดงผลการทำงานสำหรับตัวละครที่ใช้ในโปรแกรม จะถูกกำหนดเป็นภาพการ์ตูนแมว เริ่มเบื้องต้นนะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ อ่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้า เจ็ดสิบ เลย หน้า เจ็ดสิบ บอกว่า สองจุดสี่ เลือกกลุ่มคำสั่งที่ชื่อว่าเหตุการณ์ อ่ะ เหตุการณ์ ปั๊บ เลือกเมื่อคลิก แล้วมาตรงนี้อ่ะถ้าหน้าจอของ นักเรียนคนไหนมันใหญ่ไป ก็ให้ใช้นิ้วสองนิ้วจับลูดเข้าหากันเห็นไหมครับลูดเข้าหากันถ้าลูดออกมันก็จะใหญ่ลูดเข้ามันก็จะเล็กลงนะครับอ่ะ เมื่อลูดเข้าหากันเสร็จแล้วไงต่อเขาบอกว่า เลือกกลุ่มคำสั่งตรวจจับ กลุ่มคำสั่งตรวจจับนี่ด้านซ้ายมือ จากนั้นแล้วนำบล็อกคำสั่งที่เขียนว่าถามคุณชื่ออะไรมาวางดังภาพอ่าคุณชื่ออะไรลำดับที่ห้าเห็นไหมครับตรงนี้ นี่ต่อ อ้าว เมื่อโปรแกรมทำงานมาถึงคำสั่งนี้จะแสดงคำถาม แล้วรอการป้อนข้อมูลทางคีย์บอร์ด ข้อมูลที่ป้อนเข้าไปจะเก็บคำสั่งที่คำว่าคำตอบนะครับอ้าวคำตอบนะจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ ต่อไป สองจุดหก เลือกกลุ่มคำสั่งที่เรียกว่ารูปลักษณ์นะครับรูปลักษณ์แล้วนำบล็อกที่ชื่อว่าสวัสดีสองวิมา หนึ่งอันนะครับ โดยเปลี่ยนข้อความเป็นสวัสดีครับคุณ อ้าว สวัสดีครับ คุณ อ่าเว้นไว้ อ่ะ แล้วนำบล็อกคำสั่งพูดสวัสดีมาวางดังภาพอ่าพูดสวัสดีมาวางดังภาพเห็นไหมอ่า จากนั้นไงต่อ เปิดที่หน้าเจ็ดสิบสองครับหน้าที่เจ็ดสิบสอง นำบล็อกคำสั่งคำตอบมาใส่ในบล็อกคำสั่งอ่าคำตอบจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตรวจจับนั่นเองมาไว้ตรงนี้เห็นไหมอ่ะ ปึ๊บปล่อยปักอ่ามาแล้วเห็นไหมครับ สองจุดแปด ทดลองรันโปรแกรมโดยโปรแกรมจะถามชื่อแล้วพิมพ์ชื่อนักเรียนเข้าไปและสังเกตคำตอบ สองจุดเก้า ปรับปรุงโปรแกรมโดยให้เปลี่ยนโปรแกรมถามชื่อแล้วถามนามสกุลจากนั้นให้แสดงข้อมูลทั้งหมดออกมาอ้าว ตรงนี้เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวครูยกลองรันโปรแกรม โดยการคลิกธงสีเขียวปั๊บ แมวก็จะถามว่าคุณชื่ออะไรอ่าครูยกกด ใหญ่หน่อยอ่าคุณชื่ออะไร อ่าครูยกก็เขียนเลย พัฒนพลพัฒนพลกดถูกต้องแมวก็จะบอกว่าสวัสดีครับคุณพัฒนพลอ่า นี่แหละครับ คือการใช้งานผ่านทาง มือถือเมื่อตรงนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนแคปหน้าจอตรงนี้ มาให้ครูหยกด้วยหนึ่งอันนะครับ อ่า
ตอนนี้เราดูมือถือกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อดูดูมือถือเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นไงต่อ การบ้านครับ การบ้าน การบ้านจะมีทั้งหมด สามหน้า
หน้าแรก การบ้านชิ้นที่หนึ่งก็คือหน้าที่หกสิบห้าอ่าเปิดดูเปิดดูหน้าหกสิบห้าการบ้านตั้งแต่เริ่มไงที่ครูยกมาถึงบอกการบ้านยังไม่สอนเลยมีการบ้านแล้วตรงนี้นะครับเขียนและถ่ายภาพส่งมาหาครูหยกนะครับในกลุ่มไลน์เดี๋ยวเราสร้าง อัลบั้มในกลุ่มไลน์นะ เป็นชื่อจริงนามสกุลจริง ห้องป หกทับอะไรก็ว่ากันไปเลขที่โอเคนะอ่ะการบ้านชิ้นที่หนึ่งหน้าที่หกสิบห้านะครับจากนั้นดูหน้าที่เจ็ดสิบสองเอ๊ะเจ็ดสิบสองคือหน้าไหนหน้าเมื่อสักครู่ตอนที่จบนั่นไงอ่ะก็คือถ้าทำในคอมพิวเตอร์ ให้เราถ่าย ที่หน้าจอตรงโค้ดตรง coding อ่ะหรือตรงบล็อกเกี้ย ส่งมาทางไลน์แต่ใครทำในมือถือให้แคปหน้าจอโค้ดส่งมานะครับ ดังนั้นตอนนี้จะไม่เหมือนกันแล้วใครที่ทำในคอมก็ทำในคอมส่งมาใครที่ทำในมือถือก็ทำในมือถือส่งมา จากนั้นหน้าที่เจ็ดสิบสามอ้าวหน้าสุดท้าย แบบบันทึกการเขียนโปรแกรมนะครับอันนี้ให้ติ๊กถูกช่องที่นักเรียน ทำนะครับและถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์โอเคไหมครับ อ่าโอเคสำหรับสัปดาห์นี้การบ้านไม่เยอะเนาะ การบ้านไม่เยอะ งั้นเดี๋ยวเราจะเจอกันในสัปดาห์ถัดไป ซึ่งเราจะไปที่ตอนที่ อ่าตอนที่สี่นี่แหละแต่เป็นย่อยที่สองก็คือเราจะมาเรียนเรื่องตัวแปรในสัปดาห์ถัดไปนะครับสำหรับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ